สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น map เอาชนะ Roblox กันนะฮะ โอเคนะทุกคนมา โดยที่เราจะมารีวิวไอ้พวกนี้นะฮะ โดยที่เออมันดูวุ่นวายอย่างไม่รู้นะเนี่ยลองผมเปลี่ยนไปเข้า map B ได้ไหมเนี่ย เอออยากอยากเล่น map B มากกว่า งั้นมาอธิบายกันก่อน คืองี้ คืองี้นะคือแบบมันก็พอใช้ได้อยู่แต่โอ้เสียงโคตรดังอะในในนี้คือเสียงโคตรดังเลยนะเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเข้า map B นะ เสียงระเบิดตื้นตันตื้นตันมีแต่คนคุยกันนะฮะทุกคน เออป่ะ เออ เข้า map B ได้ไหม จะเข้าอย่างวะโอ้โหเข้านานเกินวะเปิดคลิปมาไม่ไม่ทำอะไรเลย เอา จะรีวิว ในคลิปจะรีวิว เอ้ยนั่งดูน้ำรอ เออ โอ้ยอ๋อเสร็จแล้วเหรอเออมาตะกี้มาเออตัวตัวแรกก็เป็น Roblox ไอ้บักไอ้บักเออ คลิปเร็วไปไหนวะยังรีวิวไม่เสร็จเลยโอเคไอ้ตัวต่อไปก็เป็นเด็กนะโอ้โหจู้เก่งซะด้วยโอ้โหฟันซ้ายฟันขวาหลบได้หมดโอ้โห โอ้ยขนาดพุ่งไปหน้าซ้ายขวาโอ้โห จนสุดท้ายต้องชัก sniper มายิง ดูสีหน้าของมันซะก่อนยังไม่รู้ว่าจะโดนอะไรนะ ปรับ นาน ทำร้ายเด็กไม่ดีนะแบบโอ้โหนี่ เล่นอะไร เล่นอะไรของกออูเนี่ยอย่าไปแปลนะกออูอะ โอเคโดนมาอ๋อก็จะเป็นในตัวเสื้อฟ้าแบบนี้เลยนะส่วนเด็กก็จะเป็นนี่แค่ noob แต่เสื้อสีฟ้ามันก็เป็น noob ดีกว่า แต่ในเด็กก็เป็น noob แต่ว่าเสื้อสีประมาณว่าม่วงนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นในตัวสีแดงไม่มาสักทีโอ ก็ไล่ฟันอยู่ตั้งนานไม่เสกอะพี่ไม่เสกอะ ผมก็เสกมาสองตัวตรงนี้เจอทั้งสองชนิด ชะชะ ลิ้นพันลิ้นพันแป๊บนึง เจอทั้งสองชนิดเลยนะฮะทุกคน โดยตัวแรกก็เป็นถือดาบแล้วก็การโจมตีของมันก็คือถือดาบฟันนั่นแหละ ตัวที่สองก็เป็นการถือหมัดตีนะฮะ ต่อยต่อยอะไร ตัวต่อไปก็จะเป็นแบบ เออ อันนี้ผมก็ต้องฆ่าพี่เบิ้มนะฮะยังไม่ได้สรุปอะไรเลยนะฮะ คือผมเหมือนกระทืบเท้าใส่มันนะฮะโดนนะฮะทุกคน เอาล่ะ ตัวต่อไปจะเป็นในตัวถือใส่ชุดเกราะที่ยิงปืนนะฮะ ถ้ายิงปืนใส่ชุดเกราะมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าโดนดาบนี้ตายแน่นอนนะทุกคน
ครับผมอยู่ไหนเนี่ยพี่
ไอตัวต่อไปนะจะเป็นตัวสีแดง โอ้โห คลิปเร็วไปไหนวะ ยังไม่ได้รีวิวอะไรเลย ตัวมันก็จะเป็นสีแดงไม่ใส่เสื้อนะฮะ แล้วกางเกงมันเป็นสีเขียวนะฮะ ตัว ตัวต่อไปมันเป็นตัวระเบิดนะฮะทุกคน มันจะถือ มันจะมีถังแล้วมันก็เป็นระเบิดไอ้คลิปเร็วไปไหนอย่าเพิ่งเสก คีเบิลมันก็อยู่ตั้งหลายตัวในแมปอะ ซึ่งมันจะโดนมีดโหมสองทีตายนะ อันนี้มีดโลกสองโกงไม่โกงอะ เราต้องใช้สองตัวนี้นะฮะ เป็นแพทย์กับทหาร อันนี้เอามารีวิวนิดนึง อย่าเพิ่งฆ่าเว้ย อย่าเพิ่งฆ่า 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 อยู่ไหน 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 เออ หาตั้งนาน โอ้โห ไม่วนหาไปที่เดิมอะ ที่เดิม ที่เดิม เออ นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว ไม่เจออีก นู่น เสื้อเขียวน่ะ มันจะอะไรนักหนาว ทางนู้น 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 หันไปอีกที่หนึ่ง แต่สองตัวนี้เราก็ต้องใช้นะฮะ ในสองตัวนี้เราต้องใช้นะ โอ้โห มันจะอะไรนักหนาวะ โอ้โห คลิปโคตร น่าน่าน่าเสื้อเขียวน่า โอ้ ไม่ใช่เสื้อเขียวนี่ว่ะ ตัวยิงปืนเกิดนะ เหมือนผมจะฆ่าเสื้อเขียวไปในคลิปแล้ว แต่ไม่ทันดูนะฮะตอนภาค โอเคทุกคนฮะ ผมก็จะประมาณว่าเดี๋ยวก็จะไปหาอะไรทำอีกนะฮะ ไม่ดูดน้ำแป๊บนึง เอาล่ะทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวต่อไปจะเป็นบอสรองตัวสุดท้ายนะ ส่วนตัวสุดท้ายผมจะเอามาโลกสองโอ้โห ผมจะเอามา Ep สองนะฮะ เอามามามาตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไป ดาบของผมมันจัดการได้มันง่ายได้เลย แต่ถ้าโดนหมัดมันคือน็อกนะฮะ โดยท่าแรกมันจะเป็นการตีแบบมั่วๆนะฮะ ไอตัวนี้จะมีหลายท่าเลยนะ ท่าที่สองเป็นการโยนหิน แล้วก็ทุบพื้นแบบที่เห็นในภาพเนี่ยนะฮะ แล้วก็พุ่ง แล้วก็เดินชนแบบโคตรเร็วนะฮะ นะ นานค่าได้แล้ว ค่าตอบแทนก็คือห้าพันนะฮะ เป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากนะฮะ เฮ้ย ตัวสุดท้ายเดี๋ยวค่อยเอาโลกสองแล้วกันนะฮะ โอ้ยตัดจบตัด